กลายเป็นรอบวันที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ฮือฮาตื่นเต้นกับความเคลื่อนไหวรอบรั้วปีศาจแดงกันมากพอสมควรสำหรับช่วงวันพุธที่ผ่านมาโดยไฮไลท์สำคัญประจำวันแน่นอนครับว่าหนีไม่พ้นประเด็นเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งค่อนข้างชัดเจน 99% แล้วว่าเจ้าตัวจะย้ายออกจากสโมสรไปร่วมงานกับเดวิดมอยในชุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายหลังสื่อหลักของต่างประเทศแทบทุกสำนักตั้งแต่ทีมสูงๆลงไปจนถึงลดหลั่น tier ลงมาระบุชัดเจนว่าทีมขุนค้อนตกลงค่าตัวนักเตะกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วที่จำนวน30ล้านปอนด์แน่นอนว่าเป็นตัวเลขค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดทุนย่อยยับเมื่อมองไปที่จุดเริ่มต้นว่าซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์มาจากเลสเตอร์ซิตี้ในระดับ80ล้านปอนด์แต่ถ้าคิดในแง่ของระยะเวลาการใช้งานคำนวณค่าสึกหรอตามอายุไขก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับและจะว่าไปแล้ว30ล้านปอนด์ก็ยังถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงด้วยซ้ำเพราะปัจจุบันแฮร์รี่แม็กไกวร์อายุเข้าเลข3เข้าไปแล้วการขายผู้เล่นอายุเข้าเลข3ได้ราคาระดับนี้ย่อมถือเป็นกำไรอย่างไม่ต้องสงสัยเช่นเดียวกันครับงานนี้ทีมงานฝ่ายเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้รับเสียงชื่นชมจากหมู่มวลเด็กผีกันค่อนข้างมากเนื่องจากท่าทีไม่ยอมโอนอ่อนปล่อยตัวตอนที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นมาแค่20ล้านปอนด์ในตอนแรกทำให้สุดท้ายเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องขยับดีลเพิ่มขึ้นไปอีก10ล้านปอนด์จนกลายมาเป็นข้อตกลงตรงกันในที่สุดโดยเมื่อคืนช่วง3ทุ่มข่าวจากฟลอเรนเพทเทนเบิร์กรายงานว่าข้อตกลงทางวาจาระหว่างทีมขุนค้อนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นเสร็จสิ้นไปแล้วส่วนค่าธรรมเนียมการย้ายทีมหรือก็คือค่าตัวที่เวสต์แฮมต้องจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการ confirm เรียบร้อยแล้วว่าจบที่30ล้านปอนด์ที่เหลือจากนี้ก็คือเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องชำระค่าชดเชยบางส่วนให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งจุดนี้คาดคะเนกันว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเงินโบนัสจากผลงานของทีมซีซั่นก่อนที่ได้ตั๋วกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งด้านลอรี่วิทเวลจากเดลิติกนั้นระบุว่าเดี๋ยวนี้จะไม่มีปัญหาติดขัดเรื่องสัญญาส่วนตัวที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะยื่นให้แน่นอนโดยเบื้องต้นมีการเผยว่าใจจริงนั้นแม็กไกวร์ก็ไม่ได้มีความคิดอยากจะย้ายออกจากยูไนเต็ดแต่ด้วยเหตุผลที่เขาต้องการรักษาสถานะในทีมชาติอังกฤษเอาไว้ซึ่งการอยู่ต่อไปกับปีศาจแดงมันชัดเจนสุดๆแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอแน่นั่นคือจุดสำคัญที่ทำให้ตัวของแม็กไกวร์รับรู้ถึงความจำเป็นที่จะต้อง move on เพื่อโอกาสในการลงสนามในเกมระดับสโมสรให้ต่อเนื่องเพราะมันจะต่อยอดไปที่โอกาสในทีมชาติพร้อมกันในตัวด้วยเท่ากับว่าเรื่องของการย้ายออกของแฮร์รี่แม็กไกวร์เหลือแค่เพียงเวลาเท่านั้นว่าจะสมบูรณ์ 100% เมื่อไหร่ซึ่งก็คาดว่าน่าจะจบไม่เกินสุดสัปดาห์นี้แน่นอนเนื่องจากฤดูกาลพรีเมียร์ลีกก็จะเปิดตัวในสุดสัปดาห์นี้แล้วเช่นกันต่อมาเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์จากดีลแม็กไกวร์นั่นคือการที่สื่อหลายสำนักต่อยอดข่าวไปที่ฝั่งประตูขาเข้าของปีศาจแดงโดยการยกชื่อผู้เล่นที่โยงใยในกระแสมา3ชื่อได้แก่ชองแคลโตดิโบของโมนาโกเอ็ดมอนด์แทปโซบาของไบเออร์เลเวอร์คูเซนและเบนจาแมงปาวาของบาเยิร์นมิวนิกส่วนเคสของจอห์นนี่อีแวนที่เคยมีข่าวว่าสโมสรอาจมอบสัญญาระยะสั้น1ปีเพื่อให้เป็นตัว standby ไปก่อนนั้นแมนเชสเตอร์นิวระบุว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อซึ่งตัวผู้เล่นเองก็คาดว่าจะมีข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆที่สนใจส่งให้เขาพิจารณาอีกที นอกจากนี้ยังมีบทความน่าสนใจจากแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเขียนโดยริชาร์ดเฟย์ซึ่งเขียนไว้ชัดเจนหลังประเด็นข่าวการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์มีความชัดเจนนั่นคือการระบุว่านี่คือตลาดหน้าร้อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานได้ตามเป้าหมายที่ควรต้องทำโดยจุดแรกที่ริชาร์ดเฟย์ยกให้เป็นความสำเร็จที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้คือการสามารถปิดดีลหลักๆ3ดีลได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ยังไม่เข้าเดือนสิงหาคมถือเป็นการเดินดีลที่ฉับไวแต่ไม่ถูกกดขี่ในเรื่องราคาเหมือนอย่างแต่ก่อนทว่าริชาร์ดเฟย์ก็ยังไม่ได้ตัดเกรดคะแนนให้แบบเต็มที่เนื่องจากเขาเชื่อว่าจุดที่จะตัดสินจริงๆว่าซัมเมอร์นี้ของผีแดงดีที่สุดหรือไม่นั้นบางทีอาจขึ้นอยู่กับช่วงเวลา2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมว่าพวกเขาจะสามารถระบายขาออกได้ดีขนาดไหนเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีภารกิจที่จะต้องทำให้บัญชีการเงินเกิดความสมดุลรองรับกับกฎการเงินแบบยั่งยืนของทางพรีเมียร์ลีกพร้อมกับมีรายชื่อ6คนที่ยูไนเต็ดต้องขายออกไปให้ได้อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งโดยหนึ่งในนั้นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ย้ายแน่แล้วที่เหลืออีก5คนก็คือดีนเฮนเดอร์สันดอนนี่ฟันเดอร์เบกเอริกบายี่ทอมฮีตันและสกอตแม็กโทมิเนโดยในรายของแม็กโทมิเนนั้นโอกาสที่จะอยู่ต่อมีมากพอๆกับย้ายออกเพราะเคสนี้ยูไนเต็ดต้องการเงินค่าตัวตามที่ตั้งใจว่าจริงๆคือ40ล้านปอนด์ซึ่งถ้าไม่มีทีมไหนยื่นให้ในระดับนี้พวกเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรที่จะเก็บสกอตแม็กโทมิเนไว้กับทีมต่อไปยิ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังจะปิดดิวเจมส์วอร์ดเพาได้อีกตัวหนึ่งด้วยแล้วนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เดวิดมอยจะพยายามเดินดิวแม็กโทมิเนอีกต่อไปหากจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คงต้องรอท่าทีของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเท่านั้นว่าจะกลับมาให้ความสนใจในตัวของแม็กโทมิเนอีกครั้งหรือไม่ขณะที่ดีนเฮนเดอร์สันถ้านับกันตรงๆสถานะในทีมตอนนี้เขาคือมือ3รองจากทอมฮีตันและอังเดโอนาน่าซึ่งยูไนเต็ดก็มีท่าทีว่าต้องการขายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เพียงแต่ติดขัดที่เงื่อนไขของทางฟอเรสต์อยากจะยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดในอนาคตซึ่งขัดกับความต้องการของปีศาจแดงที่ต้องการขายขาดในสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลยส่วนสถานการณ์ของทอมฮีตันอาจพลิกผันได้อยู่ต่อเพราะประเด็นเกี่ยวกับไซออนซูซูกิที่เคยถูกเชื่อมโยงว่าเอริกเทนฮากจะเอาเข้ามาเป็นมือ2ต่อจากอังเดโอนาน่านั้นปฏิเสธข้อเสนอของปีศาจแดงเพื่อย้ายไปยืนตัวจริงกับสโมสรในเบลเยียมแล้วฉะนั้นถ้าหากภายในตลาดรอบนี้ทีมไม่สามารถหาผู้รักษาประตูที่จะเอาเข้ามาเป็นมือ2ของทีมได้มันก็มีโอกาสสูงที่ทอมฮีตันจะได้อยู่กับทีมต่อไปส่วนดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับเฟสนั้นถือว่าค่อนข้างชัวร์ที่สุดว่ายังไงก็ย้ายทีมแน่นอนโดยตอนนี้เหลือแค่การเจรจากับสโมสรที่สนใจอยู่ซึ่งดอนนี่นั้นน่าจะมีเรอัลโซเซดัดที่เป็นปลายทางต่อไปส่วนเฟสก็อย่างที่พวกเราสับหลอกได้รายงานไว้วันก่อนว่ากำลังเจรจากับฟูลแลมอีกครั้งโดยมีทางเลือกอีกหนึ่งทางคือซาอุดิอาระเบียนั่นเองครับไปกันต่อที่เรื่องราวอนาคตของเมสันกรีนวูดซึ่งช่วงเช้ามืดวันพุธที่ผ่านมาเดอะซันได้เผยแพร่ภาพข่าวที่เขาลงฝึกซ้อมฟุตบอลกับโค้ชส่วนตัวที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นบุคลากรที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดหาให้อีกทีหนึ่งโดยในภาพข่าวจะเห็นว่ามีคุณพ่อของเมสันกรีนวูดคอยเฝ้าดูพร้อมกับที่อุ้มหลานซึ่งก็เป็นลูกของเมสันกรีนวูดกับแฮร์ริเอต ร็อบสันแฟนสาวของเขาโดยกรีนวูดที่ร้างสนามแข่งจริงไปนานตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 กำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการถูกตัดสินอนาคตจากทางสโมสรภายในไม่กี่วันนี้แล้วตามรายงานของสื่อต่างประเทศที่รายงานกันออกมาทางนี้ตามข้อมูลของลักเฮิร์ตที่มีเขียนไว้ในสกู๊ปข่าวบนแมนเชสเตอร์นิวเผยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เมสันกรีนวูดลงฝึกซ้อมเป็นการส่วนตัวนั้นสโมสรมีการเก็บข้อมูลจากการฝึกซ้อมของเขาอยู่ตลอดและทุกครั้งที่มีภาพข่าวการฝึกซ้อมออกมาโดยมีบุคคลที่เป็นโค้ชส่วนตัวคอยดูแลนั้นก็มีการเปิดเผยด้วยว่าเป็นอดีตโค้ชทีมเยาวชนของยูไนเต็ดที่เคยดูแลผู้เล่นอย่างแดนกอนและคอบบี้ไมนูมาก่อนขณะที่ในส่วนของการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าเมสันกรีนวูดจะได้กลับมาสู่ทีมหรือไม่นั้นเบื้องต้นกระแสข่าวบางส่วนระบุว่าผู้เล่นในทีมมีท่าทีที่ค่อนข้างเปิดกว้างพร้อมสนับสนุนให้เขากลับมาสู่ทีมเช่นเดียวกับท่าทีของเอริกเทนฮากที่ซามูเอลลักเฮิร์ตยังคงย้ำว่าไม่ได้มีความต้องการอยากปล่อยตัวเมสันกรีนวูดออกจากทีมไปแบบถาวรแต่ก็มีแนวโน้มความเป็นไปได้ว่าอาจจะยอมปล่อยให้ผู้เล่นถูกยืมตัวไปเล่นกับสโมสรอื่นก่อนเคสของกรีนวูดเหลือไม่กี่วันนี้แหละครับที่แฟนบอลจะได้ทราบกันว่าสุดท้ายสโมสรจะตัดสินใจยังไงเพราะมีการระบุมาแล้วว่าขั้นตอนสุดท้ายในการตัดสินใจจะเกิดขึ้นก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นซึ่ง deadline ก็จะเป็นวันที่ 14 นี้เท่านั้นครับย้อนกลับไปที่ประเด็นความสนใจที่มีต่อเบนจาแมงปาวานักเตะทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกมีรายงานจากโลอิกทันซี่นักข่าวค่ายเลกิประบุว่าหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำดีลให้เล่นแม็กไกวร์ลุล่วงแล้วทำให้ลำดับความสำคัญจากนี้ของพวกเขาจะมีการตามหาตัวมาแทนตำแหน่งสล็อตที่ว่างลงของแม็กไกวร์ไปพร้อมกันด้วยโดยโลอิกทันซี่อ้างว่าเอริกเทนฮากได้แจ้งความประสงค์ของตนเองเรื่องปาวาไปที่ฝ่ายบริหารของทีมแล้วและที่จริงนั้นชื่อของปาวาก็เป็นผู้เล่นที่อยู่ในลิสต์ความสนใจของเทนฮากมานานแล้วเช่นกันส่วนอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญก็คือโลอิกทันซี่เผยว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมามันมีกระบวนการเดินหน้าเจรจาไปบางส่วนแล้วจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะทำดีลกับเบนจาแมงปาวาซึ่งแท้จริงตามนี้ก็พอจะคาดเดาได้ว่าอาจจะมีการรู้ล่วงหน้ามาก่อนระยะหนึ่งแล้วว่าทีมจะปล่อยแม็กไกวร์ได้ทีมงานอีกส่วนจึงเดินหน้าติดต่อดีลปาวาเอาไว้ก่อนด้านของสปอร์ตวันสื่ออีกเจ้ารายงานว่าทางบาเยิร์นมิวนิกโดยเฉพาะโทมัสทูเคิลผู้เป็นกุนซือนั้นไม่ได้มีความตั้งใจอยากขายปาวาแต่การอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนั้นก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ตัวของปาวาต้องการพูดง่ายๆคือสื่อพยายามชี้นำว่าหากดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงก็เป็นเพราะความต้องการส่วนตัวของปาวาเองซึ่งถึงตรงนี้ยังไงก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับเพราะเพิ่งจะกลับมาอยู่ในหน้าสื่อกันอีกครั้งหลังหายไปนานสุดท้ายกับประเด็นความคืบหน้าเรื่องสภาพร่างกายของลานมุดฮอยลุนซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าเจ้าหนูเดนิสวัย 20 ปีพกอาการบาดเจ็บติดตัวมาด้วยล่าสุดตามรายงานของลอรี่วิทเบลระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่เกมประเดิมสนามของฮอยลุนจะเป็นบิ๊กแมตช์วันที่ 3 กันยายนนี้ซึ่งปีศาจแดงจะชนกับรองแชมป์เก่าอย่างอาร์เซนอลพร้อมคำอธิบายว่าอาการเจ็บที่ฮอยลุนเป็นนั้นคืออาการเจ็บที่บริเวณหลังและตอนนี้อยู่ในโปรแกรมการซ้อมส่วนตัวซึ่งรอบวันที่ผ่านมาแฟนบอลก็น่าจะได้เห็นภาพข่าวว่าฮอยลุนลงซ้อมแบบแยกกับโค้ชที่แคริงตันเรียบร้อยแล้วแต่ทางนี้ทางนั้นก็ยังไม่ได้มีกำหนดการแน่นอนจากทางสโมสรว่าฮอยลุนจะประเดิมสนามได้เมื่อไหร่โดยเทนฮากก็ระบุว่ามันค่อนข้างยากที่จะบอกว่าสถานการณ์เป็นแบบไหนแต่ก็มีความคืบหน้าที่ดีในตอนนี้ที่เหลือคือการเฝ้าดูกันไปแบบวันต่อวันเพื่อประเมินอีกที